ที่วัดเราได้เตรียมการ
มีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับก็คือนายทัชกร
ให้ทาง นะครับก็ให้ทางบิ๊กบ็อกอยู่
หัตถยากุลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวถึงกรณีที่ว่ามีผู้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
แต่ว่าต้อง ต่างประเทศ มา มันก็ ไม่สามารถที่ขึ้นเขาโค้ง
ถึงความไม่พร้อมของสถานที่กักตัวแรงงานไทย
รถติดใหญ่ๆเนี่ย
ที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้
ก็เราจะสู้ปัญหาในการระบาดนี้เราก็เลย
ภายในสนามกีฬาของเอกชนแห่งหนึ่งโดยชี้แจงว่าเกิดจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน เนื่องจากว่าสถานที่กักตัวของเอกชนดังกล่าวได้จัดเตรียมไว้รองรับผู้ที่จะเข้ารับการกักตัวเพียงหกสิบคนแต่ว่ามีคนเดินทางมาจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคนซึ่งในจำนวนนี้มาจากหลายจังหวัดนะครับ
ก็เมื่อคืนก็ฉุกเฉินนะครับเรามีระยะเวลาในการเตรียมการแค่ไม่กี่วันนะครับคนที่เดินทางมาเขาก็อาจจะไม่มีความ เข้าใจในเรื่องสถานการณ์ตรงที่เขายืนว่าเขาต้องมาทำไมต้องบุรีรัมย์อะไรต่างๆนะครับเหมือนกับว่าเขาเข้าใจว่าจะต้องมาอยู่ที่นี่สิบสี่วันนะครับซึ่งเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ในวันนี้ ผมได้ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราก็ได้ พิจารณากันที่จะปฏิบัติตาม นโยบายหรือว่าหนังสือสั่งการของทางรัฐบาลนะครับ
คือมีแรงงานไทยที่ถูกนำไปไว้ที่จุดนี้ค่ะไปโพสต์
ครับ
Facebook
อืม
แล้วก็ให้ดูสถานที่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นเป็นเต็นท์เนี่ยนะคะก็เลยถูกพูดถึงว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ฮะ อืม
คับแคบเกินไปนะคะไม่ได้มาตรฐานท่านผู้ว่าก็บอกแล้วว่าจุดนั้นน่ะไม่ใช่สถานที่กักตัวสิบสี่
ครับ
วันไม่ได้ให้ไปอยู่ตรงนั้น สิบสี่ วันเป็นแค่สถานที่พักหลายคนที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานจะต้องมาอยู่จุดนั้น
อืม
แล้วก็แยกกันไปตามแต่ละจังหวัดตามแต่ละภูมิลำเนานะคะแต่ว่าจริงๆบุรีรัมย์จัดจุดที่จะใช้เป็นสถานที่กักตัวเอาไว้สามจุดก็คือที่พักภายในสนามกีฬาแห่งหนึ่งของเอกชน
เราใช้เครือข่าย เราเราดู เพิ่มขึ้น
ค่ายอสแล้วก็วัดแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองอันนี้เนี่ยกักตัว
ได้อีกในขณะนี้ก็น่าจะใกล้กับ ร้อยคน
สิบสี่วัน
นะครับให้ท่านสาธารณสุขอำเภอท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ควบคุมกำกับและก็ติดตาม
ซึ่งนายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามีความเหมาะสมนะคะแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเรื่องสถานที่ด้วยค่ะ
เท่าที่เท่าที่ คุณหมอขจรศักดิ์รองรองที่ขจรศักดิ์นะครับได้รวบรวมไว้เนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนี้ทุกระบบเนี่ย ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ยืนยันว่าปลอดภัยแล้วก็มีการดูแลเรื่องสุขลักษณะโดยศูนย์อนามัยนะครับมีการ ตรวจเฝ้าระวังโดยทางทีมสาธารณสุขของจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งจังหวัดนะครับทั้งจังหวัดจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสนับสนุนอื่นๆก็ทางกระทรวงหรือทางตัวส่วนกลางเองก็ลงไปสนับสนุนทุกที่นะครับ
ทางด้านของนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปนะครับก็บอกว่าการจัดสถานที่กักตัวสำหรับแรงงานกลุ่มนี้ ต้องมีการจัดให้เหมาะสมสำหรับการดูแลคนไม่ป่วยและก็ต้องมีห้องน้ำแยกห้องนอนโรงครัวห้องครัวที่สามารถจัดการอาหารการกินมีระบบการจัดการขยะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดีพื้นที่ไม่แออัดซึ่งหลักเกณฑ์การจัดสถานที่นั้นก็จะมีการเผยแพร่แล้วก็ให้แต่ละจังหวัดนะครับไปดำเนินการนะฮะ